Hello ทุกคน Welcome to my channel กันอีกครั้งนะคะ คือวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เราก็อยากจะมาถ่ายวิดีโอกันอีกครั้ง ซึ่งวันนี้ก็จะไม่ได้ทำอะไรมากมาย ก็จะเป็นแค่ my little diary นิดหน่อย ก็จะถ่ายเล่นๆ เกี่ยวกับวันๆของฉันอีกครั้ง อืม ตอนนี้จะออกไปข้างนอกละ เพราะว่าตอนนี้ก็คือพัดลมก็ปิด แอร์ก็ไม่ได้เปิด แล้วก็คือร้อนมาก เดี๋ยวเราจะพกถุงผ้าไปด้วย เพราะเผื่อว่าเราจะไปที่ท็อปอะไรอย่างนี้ เราจะได้ใส่ของมา อืม งั้นไปกันเลยดีกว่า อืม ต้องเอาเข้าไป มีฟุตทาร์ตชิ้นหนึ่งค่ะ อันนั้นน่ะมันน่ากินดีแล้วก็เลยอยากกิน ทุกคนแล้วเราก็ซื้อผลไม้มาด้วยสามอย่าง คือซื้อข้างนอกมันก็ถูกกว่าแหละ เพราะว่าจากคุณลุงรถเข็นใช่ไหมล่ะ คือตอนนี้อากาศร้อนมากทุกคน แล้วดูเหงื่อฉัน อืมโอ้ยทุกคนคือตอนนี้เหนื่อยมาก ไม่ไหว โคตรร้อนเลย โอ้ยที่จริงเราว่าจะตั้งใจมาลองชิมไอ้นี่เป็นช่วงท้ายๆ แต่คือตอนนี้หิวน้ำมากไม่ไหวแล้ว มันคืออะไรอ่ะ เครื่องดื่มโซดากลิ่นโซจูโยเกิร์ต แอลกอฮอล์ฟรี sugar ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อืม อืม โอเค ตอนนี้เราก็มานั่งอยู่ที่เดิม ที่ประจำของเรา โอ้ยซึ่งตรงนี้ ขอพักแป๊บหนึ่ง คือว่าเราไปซื้อข้าวเที่ยงมา ก็ไม่เชิงว่าเป็นข้าวหรอก แต่ก็เป็นมื้อกลางวันที่เราคิดว่าเราน่าจะกินอิ่มแหละทุกคน คือขอบอกเลยว่าเราค่อนข้างที่จะสนใจมัน เพราะว่าเราเดินผ่านมันหลายรอบมาก มันคือเมี่ยงคำทุกคน เรายังไม่รู้เลยว่าวิธีการกินมันกินยังไง แต่ก็น่าจะประมาณแบบเอาทุกอย่างมารวมกันใส่ผักไอ้นี่ใช่ปะล่ะ อันนี้คือ พวก น้ำจิ้มอะไรเขานั่นแหละใช่ปะก็คงใช่อ่ะเพราะว่ามันอยู่ถ้วยกลางๆเลย อืม คือกลิ่นมัน หอมมากหอมสดชื่นมากอ่ะ มันกลิ่น เหมือนมีอะไรอ่ะ ไอ้ที่เป็นข่าใช่ปะ กลิ่นเหมือนน้ำยาขนมจีนที่มันเป็นเครื่องเทศอ่ะคือแบบ มันหอมแบบนั้นเลย โอเคทุกคน ก็คือมันมีของให้เราเราก็จะ แยกแยะแกะพวกมันก่อน แล้วเขาก็มี พริกขี้หนูมาให้ด้วยคือมะนาวเขาให้มาเป็นลูกกลมๆอย่างนี้เลยอะ <laughs> ก็จะมี อันนี้ กุ้งแห้งโอเคแล้วก็มี หัวหอมใช่ไหมส่วนนี้คืออะไรอ่ะเหลืองๆมันคือขิงหรือข่าปะไม่แน่ใจ แล้วเขาก็มีถั่ว แล้วนี่คืออะไร อ๋อ มะพร้าวคั่ว คือกลิ่นมะพร้าวหอมออกมาเลยอะแรกเขาก็จะ เอาใบไม้ เรียกว่าใบไม้เลยเหรอ ก็อืมนั่นแหละ น่าจะเอาใบอันนี้มาใบหนึ่งก่อน แล้วก็น่าจะ ใส่พวกนี้ไปใช่ไหม ก็ไม่รู้เลยว่าใส่ขั้นตอนวิธีมันเป็นยังไงแต่คือ หน้าเขาน่าจะห่ออย่างนี้ก่อนด้วยปะ มันจะได้ใส่ได้ง่ายๆ แล้วมันก็จะออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้ โอเค มาลองกันเลย อืม คือ เราบอกได้เลยว่า เมี่ยงคำเซตนี้มันสุดยอดมาก คือเราก็ไม่รู้หรอกว่า มันจะอร่อย สำหรับใครหรือเปล่าหรือไม่อร่อยสำหรับใครแต่คือ สำหรับเราคือมันอร่อยทุกคน แล้วเราก็จะมาลองชิม กินดีกว่าต้องพูดว่ากินเลย เราก็จะมากิน น้องตัวนี้กันต่ออืม ที่เราเลือกซื้อมามันจะเป็น ไส้ทูน่านะทุกคน รู้สึกว่าอิ่มแล้วนะ แต่ก็คือว่า ยังอยากกินผลไม้ที่ซื้อมาอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะไปเอาผลไม้ออกมากินกัน ก็มีสับปะรด แล้วก็มีแตงโม แล้วก็มีแคนตาลูปอืม แล้วเราก็มานั่งดูหนัง
Uh, sir?
ซึ่ง
Sit. Oh, please.
อิ่มแล้วมันตาก็จะย้อยง่วงนอนนิดนึงอืม
Hey, did I tell you I'm in the field a while ago? Wow, I just I just bought a new car.
ทุกคนแล้วเราก็กลับมาแกะน้องขนมที่เรายังไม่ได้กิน
Uh-huh. But which one should I cut?
น่ากินอ่ะ
The red? The financing and all that, and they offer the policy guarantee. I'm so grateful to the hair transformation that Bosley has given to me, and I recommend it to anybody who is suffering from hair loss.
คือข้างในตรงนี้มันจะมีไส้อีกด้วยอะ แล้วผลไม้เขาเปรี้ยวๆหวานๆคือสุดยอดสดชื่นมาก แล้วก็คือ
To improve your digital Thanks to the strong military of Emperor Augustus.
อร่อย อืม
Augustus is a military.
ทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ เกือบจะห้าโมงแล้ว
กัดพริกก่อน
อืมเป็นไง
อืม
แซ่บบ่
ฝั่งนี้บ่แซ่บ
เอา ทำไม
เปรี้ยว
มึงใส่บักนาวหลายเนาะ แล้วมื้อเย็นของเราก็เป็น บาร์บีคิวกับซูชิ ก็ซื้อมาจากท็อปเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือมีน้องครีมนั่งรับประทานด้วย อืม
น้ำจิ้ม
อืม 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 แล้วเราก็มี ซูชิ ซูชิ
ซูชิเซล
ซูชิเซลสามกล่อง ก็ แล้วว่าคงจะกินไม่หมดหรอก อืม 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 ผมกูสามากไป เพื่อของมึงตอนนี้เพื่อของมึงเบิดถุงละแต่ของกูว่ากูไม่รู้ ของมึงเหรอ กูรู้ชื่อว่าเลิกกันง่ายดอก กูบ่เคยเชื่อเป็นยัง
กลัวน่าจะเลิก
ไม่เชื่อหรอก อ่ะค่ะสัมภาษณ์ น้องครีมวันนี้เพิ่งเลิกกับแฟนเป็นครั้งที่ล้านแล้วค่ะ อืม
อันนี้ของจริง
เราก็จะ ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ ต่อให้เลิกจริงหรือไม่จริงเราก็ จะไม่เศร้าตามเพราะว่า รู้สึกว่ายังไงพวกมันก็ต้องกลับไปหากันอยู่ดี เราจะไม่กินอาหารหมาค่ะ อืม เอา เลื่อนไปไม่ได้น้องแคะขี้ฟันอยู่ <laughs> ฟินไหมคะแคะฟัน ไม่ได้ถามว่า โอ้ยไม่ได้ถามว่า <laughs> ว่าเลิกกันแล้วรู้สึกไง ถามว่าฟินไหมแคะฟัน เพราะแคะดังมาก ฟิวติบะ <laughs> โอ้ยยังเคยถามโหปากก่อน อ๋อ อืม เหลือก้นพริกอันสุดท้าย
ว่าหมูตันได้เซียวเหมือนกันมันบอก
I was the one.
ทุกคน แล้วเราก็ขอจบคลิป
Okay, so this man you killed,
ไปพร้อมกับ
what was his name?
ไอติมของเราใน ตอนนี้
I, I don't know. You killed a man you don't know.
ว่าเราจะ ดูหนังแล้ว
Yeah, that's right.
ไว้เจอกัน ใหม่ในคลิปหน้านะคะ
It was, uh, self-defense.
คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป ไร้สาระวันๆไม่มี อะไรเป็นพิเศษ
Okay, you said it took place by the highway.
เหมือนเดิม หวังว่าทุกคนจะดูแล้วก็
Where exactly along the highway?
ไม่เบื่อกันนะคะ ไว้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ
I, I told you I did it, okay? <laughs> I'm not about to rehash all the details.
บ๊ายบา ย